นี่ หนู นายว่างไหม ฉันจะส่งตุ๊กตาไปให้น่ะ เอาไหม เอาไหม หนู เอาสิ ฉันอยากเอามากๆเลย อยากมีตุ๊กตาเป็นของตัวเองสักตัวจัง เอาแบบผู้หญิงนะ ตัวแบบน่ารักน่ารักแบบมุ้งมิ้งด้วยนะ อ่าได้สิ อืม เดี๋ยวฉันส่งไปให้นะ บ๊ายบาย อืมอืม ได้ได้ตุ๊กตามาแล้ว ดีจังเลย ตัวนี้น่ารักกว่าตัวอื่นตั้งเยอะแน่ เฮ้ย นี่นี่นี่ เฮ้ยวางไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่า วางแขนสักนิดนึง โอ้ยวางไว้ตรง ไหนดีนะ ตรงนี้ละกัน โอ้ยจะถือกระเป๋าไปทำไม อ่ะ อยู่ตรงนี้นะ เจ้าตุ๊กตาน้อยน่ารักมุ้งมิ้งเฮ้ยนอนดีกว่า อืมเฮ้ย อืม ทนนอนแล้ว ไปดีกว่า มันนอนด้วยกันไม่ได้แฮะ เฮ้ย ไปดีกว่า อืมลาลาเฮ้ยมีหมาด้วยเฮ้ยอยู่ตรงเนี้ยนั่นแหละ ใกล้จะเช้าแล้วเนี่ย โอ๊ยน่ากลัว น่ากลัว อืม ฮะ นี่เธอ เออเออมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงกันอะ อืม ทำความสะอาดดีกว่า ลาลา นี่แน่กอดมัดให้แน่นๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน ว้า จุบบริบู สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย